ทำความสะอาดบ้าน ร้านที่ทำงานอย่างไรให้ห่างไกล Covid 19 ครับ นอกจากการใช้แอลกอฮอล์ 70% แล้วนะครับ การเช็ดผิวสัมผัสอาทิพื้นบ้าน โต๊ะ ลูกบิดนะครับที่อาจจะมีเชื้อ Covid 19 ปนเปื้อนอยู่ อาจจะใช้น้ำยาซักผ้าขาวที่มีสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีสารคลอโรไซลีนอลได้อีกด้วยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเริ่มต้นจากการเตรียมพื้นที่นะครับโดยการกั้นพื้นที่ที่จะทำความสะอาดให้เป็นสัดส่วน เพื่อเลี่ยงการสัมผัสจากบุคคลภายนอกครับอาจจะมีการเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับหลังจากนั้นป้องกันตัวเองครับโดยการสวมหมวกคลุมผมสวมหน้ากากอนามัยครับสวมแว่นตาขนาดใหญ่อาจจะใส่ถุงมือยางรองเท้าบูทสวมเสื้อแขนยาวและใส่กางเกงขายาวครับเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคและลดการสัมผัสครับส่วนอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะมีด้ามจับครับ วิธีการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับหากใช้น้ำยาซักผ้าขาวที่มีสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์ต้องผสมให้มีความเข้มข้น 0.5% โดยการเตรียมน้ำยาซักผ้าขาว 1 ขวดเล็ก 500 มิลลิลิตรผสมกับน้ำ 5 ลิตรครับเช็ดทำความสะอาดผิวสัมผัสต่างๆทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วเช็ดออกด้วยน้ำสะอาดครับ หากเป็นพื้นที่ที่สามารถราดน้ำได้อย่างเช่นพื้นห้องน้ำนะครับให้ราดน้ำที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคผสมอยู่ทิ้งไว้ 15 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วล้างออกตามปกติครับ หากท่านที่จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีสารคลอโรไซลีนอลนะครับต้องผสมให้มีความเข้มข้น 0.25% โดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ 1 ขวด 250 มิลลิลิตรผสมกับน้ำ 5 ลิตรจะได้ความเข้มข้นที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับนำไปเช็ดผิวสัมผัสทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วเช็ดออกด้วยน้ำสะอาดครับ ที่สำคัญครับควรศึกษาส่วนประกอบโดยการอ่านฉลากก่อนซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทุกครั้งเพื่อประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อ Covid 19 ครับ